60นะครับ ก็จะประมาณนี้ความห่างของบล็อกเนาะ บ่ายโมง 40บล็อก40ปลายนะครับเต็มที่นะครับเนาะราคามันขึ้นนะ นี่ก็ครับ EP 60เนาะ ปาดบนต้นก็ยังข้างอยู่นะครับเนาะ พอเตอะ EP 60เนาะ ทิมเอาครับใจเย็นขนาดตัดรอบสองเนาะ บ่ได้เอา2 โลมารวมกันนะนี่นะวางโลไผ่โลมันนะ บางฟาร์มเขาเอาลงอวดบ่ได้2-3 โลมารวมกัน นี่โลไผ่โลมันวางเลยนี่ นาตัดรอบสองเนาะ สีก็จะออกขาวๆหน่อย เบอร์17นะ <laughs> เบอร์17ก็ออกขาวๆนะครับหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมราคากับแป้ง บ่ต้องโซบล็อกวางทีนี่บล็อกห่างก็ได้เงิน